ตอนนี้นะคะพี่ศักดิ์ก็พาเรามาเยี่ยมชมแปลง พันธุ์ข้าว31นะคะ เดี๋ยวให้พี่ศักดิ์เล่านิดนึงตรงนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงคะถึงได้ผลงานเป็นแบบที่เห็นนี้
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นตอนที่ ล้ม บุกป่าใหม่ๆดินเปรี้ยว
ค่ะมันดินเปรี้ยว
เป็นดินที่ดินเปรี้ยว พอหว่านข้าวไปแล้ว ข้าวไม่งาม
ค่ะ มียืนต้นตายไหมคะส่วนใหญ่ดินี
ม ยืนต้นตาย
ยืนต้นตายด้วย ค่ะแล้ว
เลยเอา เจโก้
หลังจากเอาผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยที่เกษตรอาสาแนะนำให้
ใช่ เอามาใช้
ค่ะ พี่ศักดิ์ใช้ยังไงตั้งแต่เริ่ม
ตั้งแต่เริ่มแช่เมล็ดพันธุ์
ค่ะ
แล้วก็ฉีดคุมหน้าเลน
หน้าเลนยาฆ่าหญ้า
แล้วก็ ยาฆ่าหญ้า
คือเหมือนกันกับ
เหมือนกับ
47
แปลง47
ค่ะ
แต่แปลงนี้ เห็นผลได้ชัดคือ ตอนเล็กๆข้าวงานดูเหลืองบาง
ข้าวคือดูบางมากกระลองกระแหลกมากเลยที่หนูเคยมาเยี่ยมครั้งที่แล้วเนาะ
น้ำท่วม
น้ำท่วมด้วย
ด้วย
แล้วก็ <laughs> อะไรอีกคะสารพัดปัญหาเลยเนี่ย
แปลงนี้สารพัดปัญหา
ค่ะแต่มาถึงวันเนี้ยที่เห็นนี่เห็นผลงานตอนนี้แล้วรู้สึกเป็นไงบ้างคะพี่
ปื้ม
ปลื้มใจ
<laughs>
มีคนทักไหมคะว่า ผลงาน
มีคนเข้ามาดูเรื่อยมีคนเข้ามาดูเรื่อย
ค่ะแล้วเขาว่าไงคะติชมยังไงบ้าง
เขา ก็บอกว่าดี
อืม
มีคนจะใช้
ค่ะ
เนี่ย วันนั้นก็พาเขาก็มาดู
คือเขาดูแลวดีอยากใช้บ้างอยากได้ผลงานอย่างนี้บ้าง
อยากจะใช้บ้างแบบนี้ มาถามว่าเราใช้อะไร
อืม
ใช้ฮอร์โมนอะไร
ดูดิคะเนี่ย ข้าวเม็ดเต่ง
แต่นะอีเนี่ยไม่เต่งมากเลย
ใส
เก่งมาก
ดีจังเลยอะแล้วน้ำหนักดีมากเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าข้าว ต้นก็สูงด้วยแต่ว่ารวงหนักกว่าค่ะ <laughs> ผ่าต้นโน้มหมดเลย
อาจจะ แปลงนี้จะใส่อยู่ประมาณเที่ยวหนึ่งประมาณ4 ลูก
เที่ยวละ4 ลูกอันนี้5 ไร่
5 ไร่ใส่4 ลูก3 ลูกกว่างวดนี้ใส่ไปแค่2
ค่ะ
ลูกต่อเที่ยว
สองลูกสองลูกเที่ยวแล้วใส่กี่เที่ยวคะ
ใส่2 เที่ยว
ใส่2 เที่ยวก็คือรอบเนี้ย5 ไร่นี้แค่4 ลูก ใช่ไหมคะปุ๋ยสองรอบ 4 ลูก
5 ไร่ 4 ลูก 2 รอบ
ลูกแล้วเอานั่นมาใส่ใช่ป่ะ
4 ลูก ก็มี
ทีนี้
ที่ว่า5 ลูก
ห้าลูกแหละเพราะว่า
ตีว่า
5 ลูก
เอาตัวนั้นมาใส่เลย
พี่ศักดิ์สรุปว่ามันเป็นยังไงบ้างคะลองสรุปให้เราฟังนิดหนึ่ง
สรุปว่า
ผลิตภัณฑ์ที่เกษตรอาสาแนะนำ ใช้ได้
ใช้ได้ดี อยากจะให้พี่น้องชาวเกษตรทุกคน
อืม
ให้หันมาใช้เพื่อว่าให้ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต
อยากให้ลองมาใช้กันดูไม่ลองไม่รู้ของยังใช่ไหม
ลองมาใช้กันดู ขอให้ใช้ให้ครบสูตร และจะรู้